สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรครบบน ประจำงวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูสูตรครบบนนะคะ เป็นสูตรที่ 2 ที่อาจารย์จะวางให้ สูตรที่ 1 วางไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้า 3 ตัวบนนะคะ งวดที่แล้วทั้ง 2 สูตรนี้นะคะ รวมทั้งสูตรครบบนระยะยาว หรือว่าสูตรครบบนระยะวัดดวงด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ค่อยลงให้เนาะวัดดวงมี FC ขอมา เอาสูตรที่มันเข้าเสมอเสมอกันนะคะ มาลงให้ชมก่อนดีกว่านะคะเผื่อใครคิดอยากจะเอาไปตัดนะคะ เอาไปหาตัวชนประมาณนี้เนาะ ในตัวสูตรนะคะท่านผู้ชม จะเป็นสูตรครบบนเนาะระยะสั้นนะคะ ใช้หมื่นหน่วยบน 10 ล่าง 10 ครั้งที่ 2 10 ครั้งที่ 3 บวก 6 คงที่นะ แล้วก็มีค่าเท่ากับ x แล้วก็บวก 1 3 1 1นะเรียงไปเลยนะคะ งวดแรกเนาะออกมาที่ 417 นะคะ 417 จะมี 3 ตัว 4 1 แล้วก็ 7 นะงวดที่ 1 งวดที่ 2 6 5 2 นะคะ 6 5 แล้วก็ 2 งวดที่ 3 8 7 3 8 7 แล้วก็ 3 งวดที่ 4 นะคะ 907 9 0 แล้วก็ 7อ้าวตรงไหนนะ9อยู่นี่นะ 9 0 แล้วก็ 7 นะคะ 907 แล้วก็งวดที่ 5 906นะ906 ตัวนี้ตัวหนึ่งเนาะ906 90 แล้วก็ 6 นะคะ งวดที่ 6 019 019งวดที่ 7 903 นะ 9 0 แล้วก็ 3 อันนี้อาจารย์บอกก่อนนะคะ สูตรเก่างวดที่แล้วอาจารย์วางให้นะคะ สูตรนี้นะ FC คงทำกันแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ขออาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์จะลองทำดู แล้วก็จะได้เลขเดียวกันกับ FC หรือเปล่าเผื่อเอามาบวกผิดที่อะไรแบบนี้นะคะ272นะ272เนี่ยค่ะ ต่อมาก็872 872 แล้วก็605 605 แล้วก็530 530สำหรับงวดนี้นะคะ เราจะรอผลอยู่ก็จะเป็น ตัวแรกคือหลักหมื่นเนาะเลข6ตรงนี้นะคะ แล้วก็หน่วยบนเลข0 10ล่าง6 10ครั้งที่2เลข8 10ครั้งที่3ก็เลข8แล้วก็บวกกับ6นะซึ่งเป็น6คงที่นะทำการบวกกันเลยเนาะ6มีอยู่3ตัวเป็น18แล้วก็8ก็มี3ตัวนะคะตะกี้ตัวหนึ่งแล้วก็อีก2ตัวก็เป็น3 8 3เป็น24ได้เลข4เลยนะ ได้เลข4นะคะเราก็เอามาตั้งตรงนี้เลย4บวก1เป็น5บวก3เป็น8แล้วก็9 0 1 2 3นี่ค่ะ จะครบงวดที่แล้วก็503อันนี้ของเก่านะคะ ไม่ได้เป็นสูตรใหม่นะสูตรเก่านะคะ ตอนนี้เราทำเนาะเราก็ไม่ทราบว่าสูตรไหนจะเข้า สูตรที่สูตรครบบนสูตรแรกจะไม่มีเลข8นะคะท่านผู้ชม ในหลักร้อยที่เราทำได้แต่สูตรนี้จะมีเลข8นะคะไม่ทราบสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดเดี๋ยวเราไปดูหน้าตา2สูตรที่อาจารย์จะทำให้ กรณีที่อาจารย์เขียนนี่คือเลขวิ่งตัวเดียวนะคะที่เราทำได้ก็มี ตอนนี้เราทำได้เลขวิ่งตัวเดียวเนาะแต่อาจารย์ไม่ทราบจะเข้าหรือเปล่านะอันนี้ก็คือ5ใช่ไหมวิ่งตัวเดียว8เลขวิ่งตัวเดียวนะแล้วก็0ก็คือเลขวิ่งตัวเดียวเราได้3ตัวนี้ยังเหลืออีก1สูตรนะคะท่านผู้ชมไม่ได้ซ้ำกับ3ตัวนี้ด้วยจะเป็นอีก1ตัวเลขนะอาจารย์ก็ไม่ทราบว่าสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุด ถ้างวดที่แล้วเราเอามาจับชนกันก็จะเหลือเลขที่น้อยตัวนะคะเดี๋ยวใครจะแคปหน้าจอเดี๋ยวแคปก่อนเนาะ จะลดลงให้แคป มาประมาณนี้เนาะ ตั้งแต่งวดที่1มาเลยนะคะ จนถึงงวดที่12นะคะ12งวดรวดนะ อันนี้เป็นสูตรที่2นะคะสูตรที่2เดี๋ยวเรามาดู ตัวชนกันเนาะเดี๋ยวอาจารย์ขอขยับ สูตรที่1และสูตรที่2นะคะท่านผู้ชม ตัวใหญ่ สูตรที่1และสูตรที่2ตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวดูไปทีละงวดเนาะเดี๋ยวมันจะได้ไม่ตาลายนะคะเอาดูเฉพาะในจอเนาะ ตรงตัวชนนี่นะคะชน ทั้ง2สูตรนี้จะชนทั้งหมด5ตัวนะคะออก814นี่ค่ะ814นะ งวดที่2ก็ชนถึง6ตัวเลยนะคะ3 6 7ตัวที่ซ้ำไปนะ7ตัว สูตรแรกชน6ตัวนะสูตรที่2งวดที่2ก็ชน7ตัวชนเยอะนะคะท่านผู้ชม ชนหลายตัวเลยนะระหว่างเพราะว่าตัวเลขมันเยอะนะ เนี่ยก็ อันนี้ก็ลดลงมาหน่อยเนาะเหลือ5ตัวงวดที่4นะคะออก907เนี่ย ชน5ตัว6ตัวเลยนะ5ตัว6ตัวบางงวดชน7ตัวเลยด้วยซ้ำ3 6 7อย่างเงี้ยค่ะ ดูมาเรื่อยๆนะแต่นี้พอดูทุกทีอาจารย์จะวางแยกนะไม่ได้จับชนกันให้นะ แค่วางตัวเลขให้ชมแต่ละสูตรเฉยๆเพียงแค่มันเข้างวดนี้ลองเอามาชนให้ดูนะคะ ถ้า2สูตรนี้พร้อมใจกันเดินของงวดที่แล้วนี่จะได้5ตัวนะคะ0 3 5นี่เลยเนาะ0 3 5ตัวชนนะออก530สำหรับงวดนี้ก็ถ้าชนนะคะท่านผู้ชมก็501 23นี่ค่ะ เราทำได้ตอนนี้ที่เราเห็นคือเลขวิ่งเลข5กับเลข0เนาะเหลือ1 2 3ถ้าเกิดกรณีมันชนแล้วเข้านะ เราไม่ทราบว่าจะชนหรือเปล่านะคะเพราะว่าสูตรที่1นี่ไม่มีหลักร้อยที่เป็นเลข8สูตรที่2นี่มีนะคะ แล้วสูตรที่1มีตัววิ่งตัวนี้ด้วยนะคะแล้วท่านผู้ชมอาจารย์ยังไม่ได้ลงให้นะมี7ตัวหนึ่งมี5ตัวหนึ่งมี0ตัวหนึ่ง แล้วก็จะมี8ที่อาจารย์ทำเองแล้วนะมีทั้งหมด4ตัวนะคะคือ0 7 8 5ที่เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะจาก3 4สูตร4สูตร4สูตรนี่ก็ได้1 2 3 4ตัวเลยนะคะ สูตรละตัวสูตรละตัวเลยนะไม่ชนนะงวดที่แล้วยังมีสูตรชนกันเนาะที่เลข0เนี่ย0ตัวนี้ชนกัน2ถึง2สูตรเลยนะ สำหรับงวดนี้ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมถ้ากรณี อันนี้อาจารย์กรณีที่มันเข้าทั้ง2สูตรนะคะถ้ามันเข้าทั้ง2สูตรก็จะ สามารถจับได้เป็น50 51 52 53นะ01 02 03แล้วก็12 13และ23ตามลำดับนะ ถ้าแต้มมันเราจะได้แต้ม5นะ แต้มที่ไม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชมขยับมาตรงนี้นี่แต้มนะ แต้ม5นะคะถ้าแต้ม2ตัว มี ทั้งหมด3สูตรนี่จะชนที่แต้ม5แต่แต้มนี่ อาจารย์น่าจะสอนไปแล้วนะแต้ม เคยลงให้ในสูตรอื่นๆนะที่ผ่านมาเนาะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะท่านผู้ชมแต้มเดี๋ยว แต้ม2ตัว แต้ม2ตัวนะสูตรที่1ได้3 4 5 6 7 8เนาะสูตรที่2ได้5 6 7 8 9สูตรที่3ได้2 3 4 5ทั้งหมดนี่นะจะชนกันที่เลข5นะคะแต้ม2ตัวนะ แล้วตัวสำรองก็3 4 6 7 8ก็คือตัวที่เหลือเนี่ย3 4 6 7แล้วก็8นะคะเอาเป็นตัวชนเลยนะเพราะว่ามันจะมีอย่างละ2สูตร3มี2ตัว4ก็มี2ตัว6มี2ตัว7มี2ตัวและ8มี2ตัวนะคะก็เลยได้ชนถึง5ตัวนี้ จะมีเลข50นะคะที่ได้แต้ม5กับ23ที่ได้แต้ม5นอกนั้นก็จะเป็นแต้มสำรองนะคะนี่แต้ม6แต้ม7แต้ม8แต้ม3แต้ม3แต้ม4นะคะส่วน01กับ02นี้ไม่ได้แต้มนะคะก็เลยตัดออกไปก็จะเหลือประมาณนี้ถ้าเราจับ3ตัวใช่ไหมเราก็เอาแต่ตัวที่ได้แต้ม5มาตั้งนะสมมุติว่าถ้าเราชอบ2ตัวนี้50นะมาตั้งให้หมดเลยนะคะแล้วเราก็เอาส่วนที่เหลือ5กับ0ส่วนที่เหลือก็1 2 3มาใส่ด้านหน้านะคะ1 2 3ก็จะเป็นโต๊ดนะ โต๊ด เฉพาะตรงนี้นะคะ150 250และ350อันนี้เป็นโต๊ดนะคะ จับโต๊ด จะเขียนยังไงอ่ะเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะเป็นโต๊ด สองฝั่งเลยนะโต๊ดนะคะส่วน2 3ตัวนี้ก็เอา2กับ3ก็เอา501มาใส่ก็5 2 3 0 2 3และ1 2 3นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด6ชุดนะ6ชุดส่วนชุดที่7นี้นะมาจากเลขวิ่งอย่างละตัวนะคะ กรณีถ้าสูตรนี้มันหลุดนะก็จะได้8 0แล้วก็5ได้เพิ่มมาเป็น805แล้วแต้มนะแต้มมันเป็นแต้มสำรองนะคะแต้ม3แต้มตัวนี้นะแต้มสำรองนะคะ ตัวนี้ มันจะได้แต้มสำรอง เอ้ยไม่ใช่เนาะ05แต้ม5นะคะท่านผู้ชม05คือตัวนี้นะเนี่ย05 2ตัวนะอันนี้มันแต้ม2ตัวไม่ใช่แต้ม3ตัวนะคะขอโทษด้วยเนาะอันนี้05นะแต่เอา05แล้วถ้าเราเอา8ใส่ใช่ไหมก็เป็น805หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเลยนะคะ ร้อยที่เราทำได้เลข8นะ ก็ถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์พูดสูตร2ก็จะเข้าสูตร ที่เป็นอาจารย์วางให้ครั้งแรกเนี่ยสูตรที่7 0 1 2 3 4 5 6เนี่ยอันนี้ก็อาจจะหลุดไปนะแต่ถ้าพร้อมใจกันเข้าแล้ว8หลักร้อยมันมีตัวสำรองด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยเนาะ แล้วก็1ใส่สีให้เนาะ อย่างละ3ชุด ถ้ามันเข้านะคะท่านผู้ชมต้องให้มันเข้าคือสูตรต้องเดินพร้อมใจกันเดินเลยนะคะมันจะชนแค่นี้เอง ชนแค่ สองตัวเด่นนี่นะคะ50กับ23แต่ถ้าเลือกเอาแต่ในนี้นะ จะไม่น่าจะหลุดไม่น่าจะหลุดหมดเลยนะคะแต่น่าจะติดมาบ้างนะถ้าไม่มาครบ ทั้งหมด3ตัวในนี้นะคะมันก็จะ อาจจะมีตัวติดอยู่บ้างนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่หายไปเลยเนาะหมดไม่เหลือสักตัวเลยอย่างเงี้ย คิดว่าใครชอบตัวไหนคะเนี่ยอาจารย์ทำให้จะได้เอาไว้เปรียบเทียบของตัวเองเนาะ ถ้าลดลงไปมากจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะว่ามันตัวเลขมันเยอะต้องเอาตัวใหญ่ๆแบบนี้จะได้เห็นก็ดูแค่ 2-3 งวดนี้ก็พอเนาะ 2-3 งวดนะ อันนี้คือแต้มเนาะ แต้ม ประมาณนี้แหละเอาแค่นี้ก่อน แต้ม เราต้องดูแต้มซะหน่อยเนาะ แต้มจะได้เห็นเพราะว่ามันเป็นการจับ อันนี้มันจะต้องเป็นการจับ3ตัวก่อนเราจะมาจับ3ตัวใช่ไหมเราต้องจับ2ตัวก่อน เราจับ2ตัวด้วยแต้มก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยเอาส่วนที่เหลือมาใส่ด้านหน้านะอาจารย์ก็คิดว่าแบบนี้นะมันจะทำดูว่าง่ายนะแต่ไม่ทราบมันจะเข้าหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเราจับแบบ2ตัวให้ได้ก่อนแล้วก็เอาแต้มมาจับ นะคะพอเอาแต้มมาจับได้ตัวไหนคู่ไหนที่มันได้แต้มเราก็ลองเอามาใส่เอาส่วนที่เหลือมาใส่อาจารย์ก็ลองเอาตัวที่เอาแต้มชนที่มากที่สุดเนี่ยคือแต้มเด่น ตัวนี้ชุดเดียวนะคะแต่ถ้าเกิดใครจะชอบคู่อื่นก็ได้ก็ทำลักษณะแบบนี้นะคะเอาอย่างสมมติใครชอบคู่51ก็เอา51มาเป็นตัวตั้งแล้วก็เอา051 251แล้วก็351ตามลำดับแบบนี้นะคะทำคล้ายๆกับที่อาจารย์ทำให้นี่เนาะลองดูสิคะว่าสูตรที่1นะคะ จะเดินต่อไปไหมหรือสูตรที่2จะเดินต่อหรือเปล่า2สูตรนี้นะคะถ้าเดินต่อก็เหลือ5ตัวนี้นะคะแต่ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งเข้าเพียงสูตรเดียวก็ต้องเลือกในแต่ละสูตร ตามที่ FC ชอบเลยนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะอาจารย์ก็ลองทำมาให้นะให้สนใจแค่งวดท้ายๆก็พอนะคะแล้วก็ดูตัวที่จับแล้วก็จะให้ดูแต้มด้วย คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วก็ง่ายๆเป็นสูตรครบบนนะคะเป็นสูตรที่2นะคะเป็นของเก่าที่เดินต่อนะคะ ก็ ใครชอบก็ลองจัดดูนะคะเผื่อมันฟุกเข้าเหมือนอย่างงวดที่แล้วอย่างเข้าเลยนะคะบางทีตัวเลขที่เราทำได้ในหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบางครั้งก็ไม่มานะคะอาจจะมาใน5ตัวนี้ก็เป็นได้อาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ